สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแต๋นทุกๆคนนะคะ แล้วก็ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแต๋นทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป มากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน มากดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ นะคะ ก็ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ที่กดติดตามเนาะ ทุกๆคลิปก็จะพูดคำนี้แหละค่ะตลอดเนาะ ก็คือน้ำใจของ FC ลุงพลป้าแต๋นเนี่ยมีให้กับยูทูบเบอร์ทุกๆช่องที่พูดเกี่ยวกับสายลุงพลป้าแต๋นเนาะนะคะ บางคนก็ยังอาจจะไม่ไว้ใจยูทูบเบอร์เนาะ บางทีมีช่องมีอะไรไปแล้ว พอได้ไปอะไรพวกนี้ผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube แล้วก็หันมาด่าลุงป้า บางคนก็ยังไม่ไว้ใจใครอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเป็น FC ลุงพลป้าแต๋นมานานเนาะ ถ้าจะกดติดตามไปเลย ก็กลัวว่าคนคนนั้นจะออกไปแล้วไปด่าลุงด่าป้าเนาะ ก็จะยังไม่กดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ก็คือเราก็เขาเรียกอะไร คือให้ดูกันไปนานๆนะคะเนาะนะคะ เราชอบคนไหนเราก็กดคนนั้นนะคะ เราฟังคนไหนแล้วเราชื่นชอบเราก็กดนะคะ เหมือนทุกๆคนนั่นแหละ ก็เหมือนกับยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนี่แหละค่ะ บางคนชอบคนนี้ชอบการพูด แต่ก็ไม่ไว้ใจก็จะยังไม่กดให้อะไรประมาณนี้นะคะเนาะ แต่ถ้าคนที่เขาไว้ใจหรือว่ารู้จักกันมาแล้วเขาก็จะกดให้กันประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนกับ FC ลุงป้านี่แหละค่ะ ถ้ายังไม่ไว้ใจยูทูบเบอร์ช่องไหน ก็ยังจะไม่กดติดตามให้ใช่ไหมคะทุกคน อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ FC ลุงพลป้าแต๋นทุกคนนะคะ ให้ดูกันไปเนาะนะคะ ว่าใครเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็พูดถึงเรื่องที่น้ำใจยูทูบเบอร์แล้วก็น้ำใจของ FC ลุงพลป้าแต๋นแหละค่ะ ที่มีต่อยูทูบเบอร์ทุกๆช่องเนาะ อันนี้ในคลิปนี้เหมือนคลิปที่เกริ่นมาเมื่อกี้นี่แหละค่ะ คือมายเลิฟเจเจเข้าไปฟังช่องคุณแมวนะคะ คือไปถึงคุณแมวก็เกือบจะลงแล้ว ก็เลยไปย้อนฟังตั้งแต่ต้นใหม่ ก็กดไลค์ให้แล้วแหละค่ะเนาะ ก็เลยไปย้อนฟังแล้วก็คอมเมนต์ทักทายคุณแมวไปเนาะนะคะ ให้กำลังใจกันไปเนาะ แล้วก็ฟังจนจบนะคะ ก็มันเหมือนกับมีประเด็นเกี่ยวกับการที่ฝั่งโน้นนะคะ เขาเอาเหมือนกับไปเลียนแบบเสียงป๋าเนาะนะคะ แล้วก็เอามาโจมตีลุงว่างั้นเถอะค่ะ เอามาโจมตีลุงว่าทำไมอุตส่าห์เหมือนกับบอกว่าเหมือนในทำนองว่าป๋าให้สติกเกอร์ไปมากมายแล้ว ทำไมไม่เอาออกมา save ป๋าในวันที่ป๋าถูกทัวร์ลงอะไรประมาณนี้แหละค่ะนะ ก็คือให้ไปมากมายแล้ว แต่ทำไมไม่ออกมา save ไม่ออกมาปกป้องอะไรประมาณนี้นะคะ ในส่วนที่ มายเลิฟเจเจ ก็ไปฟังมาเนาะ แล้วก็คุณแมวแล้วก็ไปฟังช่องของคุณเอเชียด้วยเนาะว่า คือคลิปที่เขาเอาไปเปิดในช่องนั้นน่ะ บอกว่าไม่ใช่เสียงป๋าแต่เป็นเสียงของอีกคนนึงที่อยู่ฝั่งนั้นนะคะก็คือ เอาไปเลียนแบบเอาคลิปแต่ว่าตัดภาพของป๋า ช่องของป๋าอะไรนั่นน่ะไอเขาเรียกอะไร ไอภาพหน้าปกของเขาน่ะเป็นรูปป๋าอะไรประมาณนี้เนาะนะคะตามที่เราฟังมานะคะ แต่ทุกฝ่ายก็ยืนยันว่าอันนั้นไม่ใช่เสียงป๋านะคะ อันนี้ มายเลิฟเจเจ ไม่ได้ไปฟังคลิปตัวจริงเนาะนะคะก็เห็นแต่คุณแมวกับ คุณเอเชียเนาะก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อทั้งสองคนนี้นะคะทั้งสองพี่ทั้งสองนี่แหละนะคะคุณแมวคุณเอเชียนี่แหละนะคะที่ออกมาเล่าให้ฟังเนาะว่า เพราะว่า มายเลิฟเจ ไม่ได้ไปเห็นคลิปต้นเรื่องเนาะก็ฟังจากที่เรามานี่แหละค่ะนะ ก็บอกว่า มันไม่ใช่เสียงป๋าอะไรประมาณนี้นะคะคืออันนี้ มายเลิฟเจเจ ก็ไม่รู้เนาะนะคะก็บอกว่าอย่าไปฟังอย่าไป คิดไปก่อนอะไรอย่างนี้ให้ฟังให้ดูไปก่อนอะไรอย่างนี้อย่าเพิ่งไปฟาดกันเองอะไรประมาณนี้เนาะ นะคะเราก็ฟังกันไปเนาะ คนกลุ่มนั้นนะคะที่เอาเรื่องนี้ไปเล่น คือส่วนตัว มายเลิฟเจเจ นะคะก็คือจะพูดว่าคนพวกนี้กลุ่มนี้ที่เอาไปเล่นได้เนี่ยก็คือเป็นจากคลิปนะคะที่ป๋าเคยออกมาพูดในช่องป๋าเนาะนะคะว่า อะไร ทำ ที่ว่าเมื่อวานนี้ที่เกี่ยวกับว่า ออกมา save ตัวป๋า save ตัวป๋าเองไม่มีใคร save นะคะ อีป๋าช่างแม่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะนะคะในคลิปที่เราเข้าไปดูเมื่อวานนั่นแหละค่ะที่ทุกคนไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนั่นแหละค่ะว่าถ้าทำความดีเนี่ยเรามั่นใจว่าเราทำความดีก็ทำความดีต่อไปนั่นแหละค่ะที่ มายเลิฟเจ ก็เข้าไปคอมเมนต์เนาะนะคะก็ให้กำลังใจว่า ถึงจะเห็นป๋าไปให้สติกเกอร์ฝั่งโน้นนะคะ แล้วก็ไปพูดคุยกันที่โน่น แต่ถ้าคิดว่าตัวเองทำความดี ก็ทำต่อไป แต่ขอให้ทำในถูกสิ่งที่ถูกต้องนะคะคือสิ่งที่เราทำเราเดินไปก็ขอให้เดินที่ถูกต้องอย่าสนับสนุนคนที่ตัวเองคิดว่า เขา เป็นอะไรมาก่อนอะไรอย่างนี้ที่ มายเลิฟเจเจ พูดนั่นแหละค่ะเนาะก็คือในคลิปนั้นแหละที่มีการบอกว่า ไอช่องที่เคยให้สติกเกอร์ไปมากมายทำไมไม่ออกมา save ป๋ามั่งคนกลุ่มนี้นี่แหละค่ะเลยเอาคลิปนั้นแหละค่ะไปเลียนแบบแล้วก็ ไปพูดไป กระแนะถึงลุงน่ะก็คือไปพูดให้มันกระทบไปถึงลุงน่ะเพราะช่วงนั้นป๋าเป็นคนที่ จ่ายสติกเกอร์ให้ลุงป้าเยอะด้วยเนาะแล้วก็มีหลายช่องนะคะที่จ่ายสติกเกอร์ให้ลุงกับป้าเวลาลุงป้าขึ้นไลน์นะคะ มายเลิฟเจเจนี่เห็นหลายช่องนะคะ คือแต่ละคน ก็ให้50 ให้อะไรพวกนี้เนาะแต่ว่าเป็นคนละประเทศอะไรกันนะคะ คือ มายเลิฟเจเจ ไม่รู้หรอกว่า เงินที่เขาให้ค่าสติกเกอร์ไปเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยมันราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เนาะแต่รู้แต่ว่าของยุโรปที่เป็นยูโรเนี่ยนะคะ ก็ป๋าช่างแม่นก็ให้ไปทีละ50ทีละ50บางทีก็100อย่างนี้ใช่ไหมคะ พอมันมีประเด็นนี้ขึ้นมา คนกลุ่มนี้ก็เลยเอาไปเล่นไงคะ เอาไปเล่นว่าทำไมลุงไม่ออกมาปกป้องป๋าทั้งๆที่ลุงน่ะได้สติกเกอร์จากป๋าไปมากมายเนี่ยแหละค่ะคือคนกลุ่มนี้เอาไปเล่นก็คือเล่นจากคลิปที่ป๋าพูดเมื่อวานนี้นั่นค่ะคือเอาจับประเด็นให้ป๋าไปพูด ที่ป๋าพูดไว้ในช่องป๋านะและตัวเองเอาไปเคลมว่าเป็น ออกมาพูดออกมา ว่าคนที่เคยให้ว่า ไม่รู้คุณอะไรประมาณนี้แหละค่ะคืออยากเอาจะไปเล่นให้โจมตีให้ลุงป้าเสียหายนะคะว่า ประมาณว่าทำไมลุงป้าไม่รู้จักบุญคุณหรือว่า คนที่เขาให้สติกเกอร์มากมายเวลาโดนทัวร์ลงแล้วทำไมถึงไม่ออกมาปกป้องอะไรประมาณนี้ล่ะค่ะเนาะก็เลยเอาสิ่งนี้ล่ะไปเล่นแล้วก็ไปโจมตีนะคะ เราก็ดูกันต่อไปค่ะว่าป๋าเพราะว่าเห็นหลายคนออกมานะคะพูดว่ายิ่งช่องไอ้นี้บอกให้อยากให้ป๋าออกมาอธิบายว่า มันเป็นยังไง รูปป๋าถึงไปขึ้นที่ช่องเขา แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปพูดอะไรประมาณนี้อยากให้ออกมาอธิบายนะคะ ก็เราทุกคนก็ไม่ต้องไปบังคับให้ป๋าหรือว่าไปชี้ให้ป๋าออกมาชี้แจงหรอกถ้าป๋าเขาอยากจะชี้แจงเดี๋ยวเขาก็ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้เองแหละค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาสมยอมเต็มใจให้คนเหล่านี้เอาคลิปเอารูปเขาไปเล่นโดยที่เขาไม่ทำอะไรหรือเปล่าอันนั้นก็คือสิทธิส่วนตัวของป๋าที่เราไม่อาจจะไปห้ามเขาได้เนาะก็ดูการต่อไปนะคะก็คือ หลังจากนี้ว่าป๋าเขาก็จะยังไปเซฟคนที่ด่าลุงด่าป้าหรือเปล่าหรือว่า จะยอมให้คนที่เอารูปภาพของป๋าไปลงและไปด่าลุงด่าป้า ต่อไปหรือเปล่าอันนี้ก็เราก็รอดูนะคะว่าวันข้างหน้าป๋าจะออกมาพูดยังไงแต่อย่าไปบอกว่าต้องออกมาต้องออกมาคือสิทธิเสรีภาพของเขาน่ะคือสิทธิส่วนตัวเขาจะอธิบายก็ได้ไม่อธิบายก็ได้นะคะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ให้เราดูการกระทำนะคะดูการกระทำว่าสิ่งที่ป๋ากระทำและสิ่งที่ป๋าทำ แล้วก็ทำคลิปออกมานั่นแหละค่ะและสิ่งที่ทุกคนไปติดตามตามช่องต่างๆนะคะ เราจะเห็น ในสิ่งที่เราอยากรู้นั่นแหละค่ะเนาะก็เห็นป๋าก็เปลี่ยนชื่อช่องไปใหม่แล้วเนาะนะคะ ไม่ใช้ชื่อช่องเดิมแล้วเนาะก็เปลี่ยนเป็นชื่ออื่นไปแล้วเนาะนะคะก็นี่แหละค่ะถ้าป๋าทำความดีมั่นใจในความดีที่ป๋าทำนั่นแหละค่ะเนาะ มันจะยืนยันตัวตนของป๋าได้ว่าป๋าทำความดีนะคะคนอื่นก็จะมองเห็นเองว่าป๋าทำความดีทำความดีด้วยใจบริสุทธิ์นี่แหละค่ะคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้เนาะก็ฝาก FC สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้านะคะ ไม่ว่าจะทำผลิตภัณฑ์ตัวไหนออกมาเนาะถ้ายังพอมีแรงมีกำลังก็สนับสนุนกันไปเนาะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้านะคะมาดีพิษของคุณรัชนีลูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นตามกำลังของเรานะคะ อย่าทำให้เกินตัวมันจะทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ หากไม่มีช่วยกันดูคลิปไลฟ์สดลุงพลป้าแตนโดยไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้ก็คือหนึ่งแรงกำลังใจที่เราจะส่งถึงลุงพลป้าแตนแล้วนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ